ไอ ซี ยู Anime สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมหยิบเจ้ากล่องสีแดงนะครับ เอส พี ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ ก็เป็นกล่องสีแดงนะครับ หน้ากล่องก็เป็นเจ้า jibanyan แบบนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้นะครับ วิธีการเล่นไปเบื้องต้นแล้ว ไม่ว่าจะวิธีการเล่น set up step ก่อนเล่นเกมนะครับ ก็มี หนึ่ง สอง สาม คลิปออกมาแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูตอนไหนก็ไปย้อนดูได้นะครับ และนี่นะครับที่อยู่ข้างหน้าน้องๆนะครับ ก็คือเจ้าชุดการ์ดที่อยู่ในกล่องนี้ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สิบห้า ใบนะครับ วันนี้จะหยิบทั้งหมดนะครับ มาแนะนำว่าแต่ละใบนะครับ มีเผ่าพันธุ์อะไรนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันดีกว่าเนอะ สำหรับชุดการ์ดชุดนี้นะครับ ก็ออกมาได้สักพักแล้วแหละ เซเว่น อีเลฟเว่น บางสาขาก็หมดไปแล้วจนมีล็อตใหม่มานะครับ ก็ สามารถนะครับไปตามซื้อกันได้นะครับ หรือว่าตามร้านการ์ดทั่วไปก็น่าจะวางกันแล้ว ทีนี้เจ้ากล่อง เอส พี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ที่เป็นเจ้า jibanyan นะฮะ ก็จะมีการ์ดทั้งหมด สิบห้า ใบ มันก็จะแบ่งออกเป็นหลายเผ่าพันธุ์เลย ไม่ว่าจะเป็นเผ่าน่ารักนะครับ เผ่าพี่ลึกกึกกือ เผ่ามหัศจรรย์ นะครับ แล้วก็เผ่าผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งจะมามีมาแค่ตัวเดียว แล้วก็มีการ์ดอีเวนต์อีกสองใบ แล้วก็มีคูปองนะครับ ส่วนที่แถมมาอีก สองชิ้นหนึ่งใบเป็นสำหรับวิธีการส่งอีกหนึ่งใบเป็นคูปองที่เราต้องส่งไปแลกนะครับ ใครที่อยากได้การ์ด jibanyan นะครับ ใบนี้ที่ซ้ายมือเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ อย่าลืมส่งไปแลกกันด้วยนะครับ กติกามีเดี๋ยวผมทำคลิปวิธีการส่งมาแล้วกันเนอะน้องๆหลายคนอาจจะงง แต่ว่าใครที่ก่อนหน้านี้เคยส่งการ์ดในส่วนของบริษัทคิดแอนคิดไม่ว่าจะเป็นการ์ดไฟแวนการ์ดอ่าไทเดโนซอร์คิงนะครับ Battle Spirit รวมจนมาถึงนะครับ เจ้า ไทย Yokai Watch นะครับ ก็วิธีการส่งเหมือนกันไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้จะมีคูปองส่วนที่หนึ่งมานะครับ กดการ แลกก็เดี๋ยวจะมา Review แล้วกันเนอะทีนี้เรามาดูกันในส่วนของการ์ด โยไคของเราดีกว่านะครับ ผมขอเริ่มที่เผ่านะครับ สุดฮิตเลยดีกว่า นั่นก็คือเผ่าน่ารักของเรานะครับ ก็มีด้วยกัน หลายใบเลยทีเดียว ก็ มาดูกันซิว่า จะน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอแยกเอาเผ่าพี่ลึกกือออกไปก่อนแล้วกัน โอเค เผ่าน่ารักนะครับสำหรับกล่องนี้มีด้วยกันทั้งหมดสี่ใบ ผมขอเริ่มที่ใบ น้อยสุดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะพอดภาพนิ่งให้นะครับ ใครที่ดูไม่ทันก็สามารถดูภาพนิ่งได้เลย โอเค เรามาเริ่มตัวแรกนะครับ ก็คือเจ้า โนกัปปะนะครับ เจ้าโนกัปปะตัวเนี้ยก็จะเป็นเผ่าน่ารักนะครับ แรงดีนะครับ แล้วก็มีระดับอยู่ที่สอง ก็ อ่ากฎการแพ้พื้นฐานนะครับ ก็คือในห้องพักก็คือ damage pile เนี่ย ถ้ามีอ่าโยไคในระดับนะครับ รวมกันถึง หก ก่อนก็คือแพ้นะครับ ก็ตัวนี้ก็เบาๆเนอะเหมาะมาใน turn แรกๆนะครับ ก็ตัวนี้มีท่าโจมตีพื้นฐานนะครับอยู่ที่ เก้าสิบ แต่ถ้าเราเลือกท่าโจมตีไปท่าที่ สอง นะครับ จะต้องจ่ายโยไค power ที่อยู่ด้านขวาสุดใต้จากกอง deck นะครับ บนสนามเนี่ย ก็จะต้องจ่ายโยไควอทหนึ่งนะครับ หนึ่งอันอ่าก็คือหนึ่ง power เนี่ยหนึ่งอันปุ๊บเราก็สามารถใช้ท่าที่ สอง ได้นะครับ จาก Battle Point นะครับ จาก เก้าสิบ ก็จะถูกปรับมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนการเข้าสิงนะครับของเจ้าโนกัปปะนะครับ ตัวนี้จะเข้าสิงด้วยวิธีการบล็อกเท่านั้นนะครับ ด้วยโยไคฝ่ายเราเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเข้าสิงเพื่อเพิ่ม add ได้นะครับ ทีนี้เมื่อเข้าสิงนะครับ มา power ที่จะบวกให้กับพลังเข้าสิงนะครับ จะสูงถึง แปดสิบ เลยทีเดียวนะครับ ใครที่เล่นเผ่าน่ารักนะครับ ก็โนกัปปะก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ จะเข้ามามีบทบาทในส่วนของการบล็อกนะครับ ก็ บี พี อยู่ที่ แปดสิบ นะครับบล็อก Battle Point ได้ถึง แปดสิบ เลยทีเดียว โอเค ถัดมาที่ใบที่ สอง กันบ้างนะครับ ก็มาถึงเจ้าแมวเหมียวนะครับ ที่โดนรถบรรทุกชนนะฮะ ก็คือเจ้าจิบาเนียนะครับ หรือว่าแอดมินของไทโยไควอตนะครับ ที่ชอบเมียวเมียวนะครับ ทักทายกันมาบ่อยๆ ก็ เจ้าจิบาเนียนะครับ ตัวนี้อ่าตัวนี้เป็น rank D นะครับ ระดับอยู่ที่ สาม ถ้าโจมตีปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ถ้าเรานะครับใช้อ่าโยไค power นะครับ เรียกท่านะครับก็จะ ได้ power นะครับจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจ แล้วก็ ถ้าเอาเจ้าจิบาเนียระดับ สาม นะครับ ตัวนี้มาเข้าสิงนะครับ สามารถเลือกได้ว่าเราจะ อ่าเข้าสิงเพื่อเพิ่ม Attack หรือว่าเข้าสิงหรือว่าแบบมาบล็อกนะครับ ก็ เขาจะบอกไว้ว่านะครับ ใช้ให้ฝ่ายเรานะครับ เท่านั้น เผ่าน่ารักฝ่ายเรานะครับ เมื่อ อ่าเราเข้าสิงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็บวก Battle Point ด้วย สี่สิบ นะครับ นั่นหมายความว่าอะไร เมื่อเราเลือกเข้าสิงไม่ว่าจากจากกองการ์ดหรือบนมือนะครับ เจ้า jibanyan ตัวนี้มันก็จะบวก Battle Point สี่สิบ ด้วยแล้วได้จั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจ ใครที่ชื่นชอบเผ่าพันธุ์นี้นะครับ ก็ห้ามพลาด อ่ะ ถัดมากันที่ jibanyan ตัว นี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นเลเวลสอง ระดับสองเนี่ยนะฮะ ก็ เจ้าตัวนี้เป็น rank D เหมือนกัน rank เนี่ยหลายคนอาจจะถามว่าทำไมต้องบอกด้วยมันมีผลอะไรหรือเปล่านะครับ แน่นอนนะครับ ชุดการ์ดใหม่ที่เพิ่งออกมาหมาดๆนะครับ อีก สาม กล่อง มีการ์ดบางใบที่มีเอฟเฟกต์เกี่ยวข้องกับ rank ด้วยนะครับ ก็น่าสนใจมากเลยทีเดียว อ่ะ กลับมาต่อกันที่เจ้า jibanyan นะครับ ตัวนี้ระดับ สอง นะ ถ้าเล็บคมนะครับ basic พื้นฐานพลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แต่ถ้าเราใช้ท่าที่ สอง นะครับ ตัวนี้จ่ายโยไคพอตอ่าโยไค power หนึ่งนะครับ แล้วก็พลังโจมตีนะครับ จาก หนึ่งร้อยสิบ จะปรับเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งถ้าเราอ่านำเจ้า jibanyan ระดับ สอง นะครับ มาเข้าสิงเนี่ย จะเข้าสิงได้เฉพาะโยไคฝ่ายเราไม่ว่าจะเข้าสิงเพื่อเพิ่มพลังโจมตีหรือว่าเข้าสิงเพื่อป้องกันนะครับ ก็ power จะบวกเพิ่มขึ้นนะครับ battle point บวกเพิ่มอีก ห้าสิบในเลยนะครับ ก็ ถัดมาใบสุดท้ายนะครับสำหรับเผ่าน่ารักกล่องแดงนะครับ ตัวนี้ อ่าเป็นการ์ดโฮโลแกรมด้วยนะครับ ก็เป็นการ์ดสะท้อนแสงประจำ <laughs> การ์ดสะท้อนแสงประจำกล่องนี้นะฮะ พลังโจมตีนะครับสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เลยนะครับ ตัวนี้ระดับอยู่ที่ สี่ แล้วก็ถ้าโจมตีท่าที่ สอง เรียกได้ว่าเป็นท่าใหญ่เลยนะฮะ ต้องจ่ายโยไค power ถึง สาม เลยนะครับ พลังโจมตีจาก หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ จะได้ท่าใหม่เป็นหมัดทะลวง พลังโจมตีบวกขึ้นมา เท่าตัวเลยนะครับ เกือบเท่าตัวเลยทีเดียวก็อยู่ที่ Battle Point อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้สามารถเอามาเข้าสิงได้ไหม เอามาเข้าสิงได้นะครับ แต่ว่าเข้าสิงได้เฉพาะโยไคฝ่ายเราเท่านั้น ไม่ว่าจะเข้าสิงเพื่อ อ่าเพิ่ม Attack หรือว่าเอามาบล็อกนะครับ ก็เอฟเฟกทำให้เรานะครับได้จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยนะครับ แล้วก็บวกอ่า Battle Point นะครับ สี่สิบ ไม่ว่าจะเอามาบล็อกหรือว่าเอามา บวกพลังโจมตีนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใบที่เด็ดดวงทะลวงไส้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ระดับ สี่ ถามว่าเหมาะไหม turn แรกๆเอามาตีนี่ก็ถ้าตายนะครับ ก็ไม่คุ้มเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าระดับ สี่ เนี่ย ถ้าเข้า damage pile ไปปุ๊บนี่ก็ครึ่งทางเลยนะครับ ก็สำหรับเผ่านาราก็จะมีประมาณนี้ สี่ ใบนี้นะครับ ก็ มีจิบาเนียน สาม ใบนะครับ แล้วก็มีโนกัปปะ หนึ่ง ใบ โอเค ถัดมาเรามาต่อที่เผ่าไหนกันดี มาต่อที่เผ่ามหัศจรรย์ดีกว่า เผ่านี้นะครับ ในกล่องนี้ค่อนข้างที่จะมีหลายใบเลยทีเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอเลือก เอามาวางก่อนละกัน โอเค กล่องนี้มีเผ่ามหัศจรรย์ด้วยกันถึง ห้า ตัวเลยนะครับ มากกว่าเผ่าน่ารักซะอีกนะครับ ผมเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ เจ้าเดนปะละกัน เจ้าเดนปะคุโคโชนะฮะ ตัวนี้ อ่า พลังโจมตีนะครับ ก็ สูงเลยทีเดียว ถามว่าสูงในระดับไหน สูงในระดับที่ตัวเองเนี่ยเป็นเลเวลสองนี่แหละฮะ อาจจะไม่ได้ปี๊ดปาดมาก โอเค ตัวนี้มีระดับอยู่ที่สองนะครับ เผ่ามหัศจรรย์ rank B นะครับ เดนปะคุโคโช ค่าพื้นฐานโจมตีนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ถ้าเราจะใช้ท่าใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้จ่ายโยไค power ด้วยกันถึง สาม นะครับ ถือว่าพลังโจมตีบวก เพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ซึ่ง จ่ายโยไค power ถึง สาม เนี่ยอาจจะแบบ ไม่ค่อยโอเคหรือเปล่านะฮะ แต่ไม่เป็นไร ตัวนี้สามารถเข้าสิงได้เฉพาะโยไคฝ่ายเรานะฮะ power จะบวกเพิ่มนะครับ ให้กับ พลังโจมตีอย่างเดียวนะ ตัวนี้จะบล็อกเอามาบล็อกไม่ได้นะครับ บี พี บวกเพิ่มขึ้นถึง หกสิบ เลยนะครับ ก็สามารถมาเข้าสิงไม่ว่าจะจากบนมือหรือจากในกองนะครับ บวก Battle Point ให้ หกสิบ สำหรับ พลังโจมตีเท่านั้น อ่ะ ถัดมากันที่เผ่ามหัศจรรย์ใบต่อมานะครับ ก็เป็นเจ้าตัวนี้ เจ้า โมเทโมเทนนะฮะ ก็ตัวนี้ อ่า rank D นะครับ ระดับ สอง เท่ากับเจ้าตัวเดนปักฮุโคโชเหมือนกัน ทีนี้ ถ้าโจมตีพื้นฐานจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ท่าใหญ่ของเขาอะครับ จ่ายโยไค power ด้วยกันถึง สาม แต่ว่า พลัง Battle Point นะครับ จะสูงขึ้นมาถึง สองร้อย เลยทีเดียว ตัวนี้สามารถเข้าสิงได้เพื่อมาบวกแอดก็ได้นะครับ หรือว่ามาบล็อกก็ได้ แล้วก็เข้าสิงได้เฉพาะโยไคฝ่ายเราเท่านั้นนะฮะ พลังโจมตีหูบวกเพิ่มให้อีก ห้าสิบ หรือจะมาป้องกันก็ ห้าสิบ เช่นกันนะครับ ก็ เอามา support เจ้าเผ่า มหัศจรรย์ได้ดีเลยทีเดียว อ่ะ ถัดมาตัวนี้ เจ้าบาคุโรบ้านะฮะ ตัวนี้ rank D เหมือนกันระดับอยู่ที่สองนะครับ ระดับก็ไม่ต่างจากเจ้าโมเทโมเทนนะฮะ ตัวนี้ถ้าตบจะอยู่ที่ เก้าสิบ พื้นฐาน แล้วก็โยไค power ที่เราดึงมาใช้นะครับสำหรับท่าที่สองเนี่ยจ่ายแค่หนึ่งเท่านั้น แล้วก็พลังโจมตีจาก เก้าสิบ จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ สามารถเข้าสิงได้ อ่าเพื่อมาบวก Attack ได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เข้าสิงมหัศจรรย์ฝ่ายเราเท่านั้น แต่ว่า Battle Point เราจะได้สูงนะครับถึง แปดสิบ เลยทีเดียวนะฮะ ถัดมาตัวนี้หน้าตาคล้ายๆกับเจ้า บาคุโรบ้าเลยฮะ ก็จะเป็นเจ้า โดคุโรบ้านะฮะ ตัวนี้ ถ้าตบนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย แล้วก็ถ้าที่สองนะครับจ่ายโยไคพาวอ่าโยไค power หนึ่งนะครับ พลังโจมตีจาก หนึ่งร้อย จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลยทีเดียว ตัวนี้ rank สามแล้วนะ อ่า rank สี่นะครับเลเวลสามนะฮะ
เจ้าโดคุโรบ้านะครับ เอฟเฟกของการเข้าสิงนะครับ ก็คือสามารถเข้าสิงนะครับ โยไคของฝ่ายตรงข้ามได้เท่านั้นนะครับ พอทีนี้เจ้าไอโดคุโรบ้านะครับ ไปเข้าสิงฝ่ายตรงข้ามปั๊บ เอฟเฟกมันจะเกิดนะครับ ก็คือถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับ ไม่เอาโยไค power นะครับ กลับเข้ากองนะครับ ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถนะครับ เข้าสิงเพื่ออ่าบล็อกหรือว่า เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ให้กับโยไคตัวหลักของเขาได้นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าโดคุโรบ้าเนี่ยของเราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเข้าไปป่วนฝ่ายตรงข้ามได้ดีเลยทีเดียวนะครับ พอไปเข้าสิงฝ่ายตรงข้ามปุ๊บก็เหมือนแบบ ป้องกันให้เขานะครับ ไม่สามารถเข้าสิงต่อไปได้นะครับ ซึ่งถ้าเขาอยากจะเข้าสิงต่อได้เขานะครับ จะต้องจ่ายค่าคอร์สก็คือเสียโยไค power นะครับหนึ่งใบกับเข้ากองนั่นเอง แต่ถ้าไม่ยอมเสียนะครับ ก็เข้าสิงไม่ได้ โดคุโรบ้านะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจในการป่วนเกมนะครับ แล้วก็มากับกล่องสีแดงกล่องแรกของไทยโยไควอท
ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่จะเข้ามาช่วยตัดเกมเรื่องการเข้าสิงของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ถัดมาเป็นที่ เจ้าเทนงูนะครับ ตัวนี้ rank S เลยทีเดียวนะครับ ระดับอยู่ที่ ห้า เลยฮะ ตัวนี้ถ้าโจมตีพื้นฐาน หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ว่าถ้าเราจะใช้ท่าแบบขนาดกลางไม่ใหญ่มากไม่ต้องจ่าย Yokai Power ถึงสาม ก็จ่ายแค่สองนะครับ จากพลังโจมตีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สองร้อยสิบ ตัวนี้เข้าสิงเพื่อบล็อกได้อย่างเดียว โดยที่จะเข้าสิงได้สำหรับมหัศจรรย์ฝ่ายเราเท่านั้นนะครับ ตัวนี้บวก Battle Point ให้ด้วยกันถึง แปดสิบ นะครับ ก็มาช่วยป้องกันได้ถึง แปดสิบ เลย ก็สำหรับ เผ่ามหัศจรรย์นะครับ ก็จะมี ทั้งตัวบล็อกนะครับ ที่แน่นหนา แล้วก็เพิ่มแอดด้วยนะครับ ส่วน มีหนึ่งใบหลังอาจางเจ้าตัวโดคุโรบ้านะครับ ตัวนั้นจะไปเข้าสิงฝั่งตรงข้ามเพื่อไปตัดเกมเขานะครับ สามารถสั่งยกเลิกได้ด้วยนะครับ ยกเลิกการเข้าสิง เพราะว่าการเข้าสิงนี้มีความหมายมากๆ อ่ะ ถัดมากันที่เผ่า ผู้ยิ่งใหญ่นะฮะ ตัวนี้มีมาตัวเดียวโดดๆเลยนะครับ เจ้าโรโบเนียนนะฮะ ตัวนี้เป็น rank A เลยทีเดียวนะครับ ระดับอยู่ที่ ห้า โรโบเนียนพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ถ้าโจมตีใหญ่ต้องจ่าย Yokai Power ด้วยกันถึง สาม นะครับ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยหกสิบ กลายเป็น สองร้อยสามสิบ เจ้าโรโบเนียนสามารถนำมาเข้าสิงได้นะครับ ไม่ว่าเราจะมา เพิ่มแอดหรือว่ามาบล็อกนะครับ ก็ เข้าสิงได้เฉพาะโยไคฝ่ายเราเท่านั้นนะครับ โดยที่ Battle Point จะบวกเพิ่ม หกสิบ เลยทีเดียว ก็มาโดดเดียว โดดเดียวเดียวดายนะครับสำหรับเผ่าผู้ยิ่งใหญ่ใครที่รออยู่นะครับ กล่องต่อไปนะครับ มีเผ่าผู้ยิ่งใหญ่รออยู่แน่นอนครับ ถัดมากันที่เผ่าพิลึกกึกกือนะครับ สะดือจุน โอเคทำไมต้องสะดือจุนด้วย ก็มีด้วยกันทั้งหมด สามใบ เริ่มกันที่เจ้า โทโฮโฮกัสก่อนนะฮะ ตัวนี้ rank E นะครับ แล้วก็ระดับอยู่ที่ หนึ่ง นะครับ basic มาก ๆ เลย ถ้าโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ เก้าสิบ แล้วก็ เพิ่มแอดนะครับ ให้กับโยไคฝ่ายเรานะครับ อยู่ที่ หกสิบ นะครับ ก็เล่นได้เฉพาะกับฝ่าย ก็ของเราเนี่ยสบายๆนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ระบุว่าเป็นพิลึกคือฝ่ายเรานะครับ ก็สามารถมาคละใครที่ ซื้อมาหนึ่งกล่องก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่สามารถใส่รวมกับการ์ดอื่นๆได้นะครับ เพราะว่าเขาแค่บอกไว้ว่าแค่โยไคฝ่ายเราเท่านั้นเอง ถัดมาเจ้าพิลึกกึกกือหน้าตาของ reference card จะค่อนข้างหน้าตาพิลึกกึกกือสมชื่อนะครับ ตัวถัดมาอยู่ที่ ระดับสองนะครับ เป็น rank D เจ้าฮาราโอโดริ ตัวนี้ถ้าโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แล้วก็จ่าย Yokai Power หนึ่ง เพื่อเพิ่มพลังโจมตีจาก หนึ่งร้อยสิบ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ สามารถนะครับเข้าสิงมาเพื่อบล็อกนะครับ แต่ เข้าสิงได้เฉพาะเผ่าพิลึกกึกกือนะครับ ของฝ่ายเราเท่านั้น บล็อกได้สูงถึง หนึ่งร้อย เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่จะเข้ามาบล็อกแน่นหนาให้กับเผ่าพิลึกกึกกือนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ปรากฏใน Yokai Watch EP หนึ่ง ด้วยนะครับ เจ้า ดอนโยทินนะครับ ระดับ สอง แล้วก็ rank D ตัวนี้พลังโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อย แล้วก็ถ้าเราจะใช้ท่าใหญ่เลยนะฮะ ก็จ่ายไปเลย Yokai Power สาม เพื่อเพิ่มพลังโจมตีขึ้นมาอีก หนึ่งร้อย เป็น สองร้อย นะครับ เพิ่มมาเท่าตัวเลยทีเดียว เจ้าดอนโยชินนะครับ สามารถเข้าสิงโยไคของฝ่ายตรงข้ามนะครับ นี่ตัวนี้ไปทำร้ายฝ่ายตรงข้ามนะครับ ใครที่ก่อนหน้านี้ สนใจเจ้าเผ่ามหัศจรรย์ตัวเมื่อกี้นะครับ โดคุโรบ้า เจ้าตัวดอนโยทินนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไปเข้าสิงฝั่งตรงข้ามเพื่อป่วนนะครับ มาดูเอฟเฟกต์กันดีกว่าครับ ตัวนี้ เข้าสิงเพื่อบล็อกนะครับ โยไคฝ่ายตรงข้าม โดยที่มีเอฟเฟกต์เขาบอกว่าถ้าโยไคฝ่ายตรงข้ามนะครับ โดนเข้าสิงให้นำการ์ดที่เข้าสิงนั้นหนึ่งใบนะครับ กับการ์ดใบนี้นะครับ ไปไว้ใน trash zone นะครับ หมายความว่า เราเอาเจ้าตัวเนี้ยดอนโยทินนะครับ ไปเข้าสิงฝ่ายตรงข้าม เอฟเฟกต์มันก็เกิดทันที เพราะว่าฝ่ายตรงข้าม ถูกโยไคนะครับ เข้าสิงนะครับ ก็ให้นำการ์ดที่ถูกเข้าสิงนะครับหนึ่งใบกับการ์ดหนึ่งใบนี้นะครับ ไปไว้ใน trash zone ก็ไอ้เจ้าตัวที่ ที่ถูกอ่าเจ้าดอนโยทินนะครับ เข้าสิงนั่นแหละ ส่งลงถังขยะไปเลยนะครับ ก็เป็นวิธีการเคลียร์โยไคฝ่ายตรงข้ามนะครับทำให้ช่องว่างปุ๊บแล้วตีเข้าโดยตรงได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ ใครอาจจะบอกว่าเฮ้ยเผ่าพิลึกกึกกือหน้าตามันไม่น่ารักไม่น่าเล่นเลยนะครับ อย่ามองข้ามเลยทีเดียวครับ เพราะว่า เป็น หนึ่งตัวสำคัญนะครับ ในกล่องแรกๆที่ น่าเอามาเล่นมากๆเลยนะครับ หรือใครจะเล่นเผ่าพิลึกกึกกืออย่างเดียวซื้อมันเลยครับ เอส พี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ไปเลย สาม กล่อง อัดเข้าไปเลยครับ ดอนโยทิน สาม ตัวเลยฮะ ก็ทีนี้ถัดมากันในส่วนของการ์ดอีเวนต์ การ์ดอีเวนต์ในกล่องสีแดง เอส พี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ จะมีการ์ดอีเวนต์มาด้วยกัน สอง ใบ ใบแรกนะครับ ก็คือเจ้า ช็อกโกโบเนียนเมียวเมียวนะครับ ตัวนี้เขามี reference card บอกไว้ว่ากินช็อกโกแลตแล้วลุยกันเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ effect card นะครับ เราต้องดูที่ตัวหนาเท่านั้นนะครับ เขาบอกไว้ว่า จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ แล้ววาง Yokai Power ฝ่ายเราเพิ่มหนึ่งใบนะครับ ก็น่าสนใจมากๆเลยได้จั่วการ์ดด้วยนะครับ แล้วก็ อ่าได้ Yokai Power เพิ่มหนึ่งใบ แต่อย่าลืมนะครับ เรียกการ์ดขึ้นมานะครับ ด้วยกันถึงสองใบทำให้กองการ์ดของเราร่อยหรอนะครับ เพราะตอนนี้ใส่ได้แค่สิบห้าใบเท่านั้นนะครับ ก็ เรียกมาแล้วต้องใช้ประโยชน์ให้ได้สูงสุดนะครับ ไม่งั้นเราก็ เสียเปรียบเหมือนกันนะครับ การ์ดอีเวนต์ใช้ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้ง หนึ่งใบหนึ่งครั้งนะครับ ใช้ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้นะครับ ใช้ได้เฉพาะ turn เราเท่านั้น อีกใบหนึ่งนะครับก็ เป็นเจ้านี่เลย ตัวนี้ ก็อยู่ใน Yokai Watch นะครับ อี พี หนึ่งเหมือนกันเจ้าโฮโนบาโนะนะครับ ปรากฏกายตัวนี้ง่ายๆเลยครับ จั่วการ์ดเพิ่มสองใบนะครับ เห็นไหมครับ การ์ดอีเวนท์ที่มาสำหรับกล่องแรกนะครับ ก็ทำให้เราผ่านกองการ์ดด้วยกันถึงสามใบ ใบแรกจั่วการ์ดสองใบนะครับ ก็คือเจ้าโฮโนโบโนะเนี่ยจั่วมาเลยสองใบ ส่วนเจ้าช็อกโกเวอร์เนียนะฮะ ตัวนี้ก็ จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ดึงโยไคพาวเวอร์มาวางในโซนโยไคพาวเวอร์อีกหนึ่งนะครับ ก็โอ้ พร้อมที่จะลุยเลยทีเดียวนะครับ ก็การเข้าสิงไม่น่าจะงงนะครับ ใครที่งงก็ไปดูใน คลิป อี พี สาม ได้นะครับ มีวิธีการเล่นอยู่แล้วนะ ก็คือ เลือกที่จะเข้าสิงก่อนนะครับ แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามก็บล็อก อ่า การโจมตีนะครับได้ ก็คือ ใน turn แรกเนี่ย มันจะยังไม่มีการเล่นนะครับ ก็อยู่ในส่วนของ Set Up Step ก่อน แล้วก็พอเข้าเกมปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีการเลือกโจมตี เขาก็เลือกป้องกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกเข้าสิงเพื่อโจมตีกลับไป แล้วเขาก็ที่เลือกที่เข้าสิงเพื่อป้องกันการโจมตีของเรานั่นเองนะครับ สนุกสนานเกมนี้จบไม่ยากนะครับ ภายในไม่กี่ turn เลยแหละ อยู่ที่ว่าการ์ดจะขึ้นไวขนาดไหนนะครับ แล้วก็ใส่การ์ดอะไรไปบ้างนะครับ สิบห้าใบ ถามว่าก่อนหน้านี้เราเล่นเกมการ์ดนะครับ ใส่มาเยอะเลย สี่สิบ ใบ หรือจำนวนไม่จำกัดอะไรเงี้ย ทีนี้พอมาจำกัดอยู่ที่ สิบห้า ใบ เออ มันค่อนข้างที่จะแบบว่า fix แล้วเหมือนกันนะ สิบห้า ใบเราจะหยิบอะไรใส่ขึ้นมา เพราะว่าจั่วขึ้นมามันก็ต้องเอามาเล่นด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ก็ลองประเมินดูลองสลับเล่นกับเพื่อนๆดูนะครับ ว่าเฮ้ย ซื้อมาหนึ่งกล่องเนี่ยที่มันมาพื้นฐานพร้อมเล่นเนี่ยมันโอเคไหมหรือว่าต้องซื้อสีอื่นมาเพิ่มไหมหรือแบบ ซื้อมาเลยสามกล่องนะครับสีเดียวหรือจะแบบค้าค้ากันก็ได้เลือกเผ่าเล่นนะครับลองดูตัวไหนที่เขาแบบฟรีสไตล์นะครับอยากให้ลองเล่นแบบที่ง่ายๆก่อนแบบโยไคฝ่ายเราเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเจาะว่าเป็นเผ่าน่ารักเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับลอง test ลองเล่นดูก่อนว่าเฮ้ย มันไม่ได้มันไม่ได้จำยากมันไม่ได้ใช้ยากนะครับสำหรับเอฟเฟกต์เนี่ยแค่อ่านการ์ดก่อนแล้วก็เอฟเฟกต์การ์ดแต่ละใบสั้นมากอ่านง่ายมากตัวหนังสือใหญ่มากขอบคุณคิดแอนคิดนะครับทำตัวหนังสือใหญ่มากอ่านสบายตามากเลยก็ สำหรับเจ้ากล่องแดงนะครับก็มีประมาณนี้มีการ์ดสิบห้าใบก็จะมีทั้ง อย่างที่ผมบอกมาแหละสี่เผ่ามีทั้งเผ่าพี่ลึกคือเผ่า อ่าผู้ยิ่งใหญ่นะครับน่ารักแล้วก็มหัศจรรย์ก็เด็ดดวงทะลวงไส้นะครับก็มี กล่องนี้ก็แบบจัดมาเอกลักษณ์เด่นเฉพาะเผ่าเหมือนกันอย่างเผ่าน่ารักอะไรเงี้ยอย่างเจ้าอ่า ดอนโยทินเมื่อกี้ไปเข้าสิงฝ่ายตรงข้ามเงี้ยเออตัดเกมพาเขาลงหลุมไปเลยนะครับก็เจ๋งมากๆเลยหรืออย่างมหัศจรรย์เมื่อกี้โดโครบ้าอะไรเงี้ยก็ ลองเล่นกันดูแล้วก็ อย่าลืมนะครับไปติดตามข่าวสารได้ที่แฟนเพจอย่างเป็นทางการนะครับไทยโยไควอทนะฮะแล้วก็ ไอ ซี ยู เอ็น เอ็ม แวะเข้ามากดไลค์กดแชร์คลิปได้นะครับแวะเข้ามา ติดตามข่าวสารได้นะครับแล้วก็ อ่า add ไลน์ add ไลน์ตอนนี้นะครับสำหรับ แฟนเพจไทยโยไควอทนะครับก็มี ไลน์ Official ที่แบบออกมานะครับสำหรับ คนที่ต้องการติดตามข่าวสารของไทย Yokai Watch โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารการแข่งการ์ดออกใหม่นะครับ หรือว่าอีเวนต์ต่างๆนะครับ ก็ติดตามมาได้ก็ add ไปเลยนะครับ เข้าที่สมาร์ทโฟนของตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่เพิ่มเพื่อน จากนั้นพิมพ์ at ก่อน at sign นั่นแหละ แล้วก็พิมพ์ว่าไทยโยขีดไคนะครับ watch อ่ะแล้วก็ลองค้นหาดูนะครับ ก็จะเป็นรูปเจ้าจิบาเนียนเมียวเมียวมานะครับ หลังจากนั้นพอกดเพิ่มเพื่อนไปปุ๊บ ก็จะมีข้อความทักทายมาจากแอดมินนะครับ add ง่ายมากๆเลย อย่าลืมใส่ at เท่านั้นแหละ at ไทยโยขีดไควอทนะครับ ก็ add กันเลยนะครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปเนี่ยมีเจ้ากล่องสีอ่าฟ้านะครับมารอเราอยู่ เอส พี ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ก็มีการ์ดใหม่น่าสนใจด้วยนะครับ ใครที่รออยู่ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้เนอะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามมีอะไรพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่นะ